ชัดเจนเปิดสเตตัสล่าสุดของพระ-นางค่ายเดียวกันหลังถูกจิ้นมานาน อีกหนึ่งคู่จิ้นที่หลายคนเฝ้าจับตามองความสัมพันธ์ระหว่างนางเอกสาวขาวหมวย มุกวรนิษฐ์กับพระเอกสุดฮอตณนนท์กรภัทรทั้งคู่อยู่สังกัดเดียวกันคือ GMM แน่นอนค่ะก็มีความสนิทสนมกันอยู่แล้ว และเราได้เห็นโมเมนต์ของพวกเขาผ่านโซเชียลอยู่บ่อยครั้งจนเกิดตำนานจิ้น อย่างล่าสุดวันที่ 8 มกราคมก็เป็นวันเด็กแห่งชาติ ทางด้านสาวมุกได้โพสต์ภาพคู่กับณนนท์พร้อมแคปชั่น วันเด็กปีนี้ โดยทางด้านณนนท์ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่าจุ๊บ งานนี้ยิ่งทำหลายคนจิ้นอย่างมาก แต่ทั้งนี้ก็มีเห็นมีคอมเมนต์บอกความน่ารักแม่ลูก ซึ่งขอบอกเลยค่ะว่าแท้จริงแล้วสาวมุกนั้นเอ็นดูหนุ่มณนนท์แบบลูก ตัวเองอยู่ทีมมัมหมี่นั่นเองจ้า และทั้งคู่ก็รู้จักกันมานานมากๆแล้วตั้งแต่ณนนท์อายุ 14 ปีเอง เอาเป็นว่าดูแล้วคงจิ้นแบบคู่รักกุ๊กกิ๊กไม่ขึ้นแล้วนะ แบบนี้ก็น่ารักนะคะ ทุกคนว่าไหม